สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็ จะมาทำเกมกันเนาะก็ไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้เราคิดเองหรือเปล่าก็ มันคือ เอาสกุชชี่2อันนะคะ2อันสมมุติว่ามินเนี่ยน2ตัวนี้เป็นสกุชชี่นะคะก็ให้เราเลือกว่าเราชอบตัวไหนมากที่สุด ตัวนี้เราก็วางไว้ว่าเราชอบ ตัวนี้นะต่อไปก็อันนี้เราชอบตัวไหนเราชอบตัวนี้เราก็เก็บไว้แล้วพอเสร็จหมดทุกคู่ปุ๊บแล้วก็เอา2ตัวนี้มาเลือกว่าเราอยากได้ตัวเราชอบตัวไหนก็เลือกตัวนี้ใช่ไหมก็เหมือนเป็น top แต่ว่าในสกุชชี่ของเราเราจะเอา5อันดับนะที่เราชอบ โอเคก็ เรายังไม่ได้จับคู่นะแต่ว่าก็จับ คือจับมาแล้วแหละ2คู่ก็มาเริ่มดูคู่แรกกันเลย คู่แรกนะก็จะเป็นอันนี้นะ คาบี้สีเหลือง slow กับ คาบี้สีชมพู slow เราขอเลือกคาบี้สีเหลืองกันเพราะเมื่อกี้เราบีบดูอะสีเหลือง slow กว่านะ แล้วก็อันนี้ตัดไปค่ะแล้วก็วางไว้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจัมโบ้นะ อันนี้ เราอยากได้เราชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่าอันนี้มันดำนะ ชอบอันนี้ค่ะ คู่ต่อไป เป็นอันนี้เราจับสุ่มมั่วๆเลยนะ แป๊บนึงค่ะ เราขอเลือก อันนี้เป็น แยมโลแท็ก อันนี้แท็กของเบโดอันนี้เป็นโรติโทส อันนี้เราเลือกแยมโลนะคะ โอเคเราก็วางเอาไว้ ต่อไปก็เป็น แซนด์วิชกับ โดนัทของ Sweet Strawberry Muffin นะแต่ว่าแพ็กเกจหลุดนะคะ ก็เราขอเลือกแซนด์วิชนะเพราะว่ามัน slow กว่าแล้วก็น่ารักกว่าอันนี้ตรงนี้มันยับยับเนาะไม่ค่อยชอบ โอเคคู่ต่อไปก็เป็น แพนด้าเลยน้ำลายเอเลี่ยน กับ บรัชบันนะ ก็ขอเลือกบรัชบันนะคะ เพราะว่า slow ต่อคู่ต่อไปนะคะเป็น วาฟเฟิล กับ บังแผ่นคู่นี้เลือกยากนะ เพราะเราชอบทั้งสองอย่างงั้นเราขอเลือกบังแผ่นแพนด้าบันนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น ครีมพัฟกับเต้าหู้โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าหยิบคู่นี้ อันนี้เป็นครีมพัฟสีชมพูกับเต้าหู้ เราขอเลือกครีมพัฟค่ะเพราะว่า มันใหญ่กว่าจับถนัดมือนะ ต่อไปเป็น brush bun อันนี้ชอบมาก brush bun กับครัวซองของโดนัทอีทมีแท็กนะ นี่เป็น round chain สีเงินนะ เอาไงดีอะ ครัวซองนะ ของแท้ ชอบของแท้ ยึดไว้ก่อน ของแท้ ของแท้ โอเค คู่ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ไอศครีม ลีลาคุมะ กับ โดนัท ฮัลโหลคิตตี้เราขอเลือกไอศครีมลีลาคุมะนะ เพราะว่าเราชอบ slow ด้วย โอเค คู่ต่อไปนะคะก็จะเป็น โอ้ย อิคิรุกับ อุ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อิคิรุ กับ ปังแผ่นของดิสนีย์ อิคิรุของแท้ อิคิรุค่ะ อยู่ยงคงกระพันเนาะ ชอบมาก ออกมาบีบ อันนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ มีแพ็กเกจ มีลายเส้น ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็นคู่สุดท้ายนะคะ อัน เป็นเค้กกับ แยมโล เราขอเลือกแยมโลแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราชอบแยมโลมากกว่า ชอบกินแยมโล ก็ เดี๋ยว เราก็จะตัดออกมาทีละชิ้นเลยเนาะ เค้กก็เราขอตัด อย่างแรกก่อนเลย ตัด ลีละคุมะนะ ต่อไป ขอตัด แยมโลค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต้องตัดอีก 4 ชิ้นนะคะ ที่เราจะตัดอีกก็เป็น brush bun เลยกันนะ อุ้ย ขอโทษค่ะ เป็น brush bun นะ เราจะตัด ไม่น่าตัดเลย ต่อไปที่เราจะตัดนะ ก็จะเป็น แพนด้าบัน โอ้ย ตอนนี้เหลือแต่ชอบแล้ว แซนด์วิชแล้วกันค่ะ สโล เริ่มดำละ <laughs> ต่อไปขอตัด คาเฟอีแล้วกัน สโลมาก เอ้ย ต่อไปอะไรดี งั้นต่อไปเป็นจัมโบ้คาเฟอีนะ โอ้ย ตัดอะไรดี ตัดไม่ออกอ่ะ <gasps> ลืมไป คาเฟอีเข้ารอบปะ ใช่ คาเฟอีเข้ารอบนะคะ ก็ 5 ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เราชอบมาก ชอบมากที่สุดเนาะ อันแรกก็จะเป็นคาเฟอีนะ แล้วก็เป็นอีคิรุ อันนี้เป็นพวกที่เราชอบนะ แล้วก็เป็นแยมโล แท็ก โคซองโดนัทอีทค่ะ แท็กเป็น ball chain ด้วย แล้วก็เป็น อะไรครีมพับ อันนี้ไม่ใช่ของแซมมี่นะ ของไม่แท้ สรุปของไม่แท้สองอันนี้นะ ก็5อันดับสกุชชี่ที่ชื่นชอบขอรีวิวไปด้วยเลยแล้วกัน ก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ